สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ดังๆนี้นะครับ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ จะได้มีคนมาเรียนเยอะๆ <laughs> อ่ะ นี่คือคลาสอะไรครับ
eBay
เชียงใหม่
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 เชียงใหม่นะ วันที่สิบเอ็ด สิบสองใช่ป่ะครับ
ครับ
เอ่อ เมื่อกี้มีคลิปเรื่องการวิเคราะห์ถ่ายไปบางส่วนแล้ว ขอถามสั้นๆ มีใครเคยดูคลิปก่อนมาเรียนไหม คลิปลูกศิษย์ครับ เคยดูไหม
เคยดู
เคยดู
ครับ
ไอประโยคที่บอกว่าก่อนมาเรียนไม่รู้จะขายอะไร หลังจากเรียนไปแล้วก็ไม่รู้จะขายอะไรเนี่ย เพราะมันของเยอะเต็มไปหมดเนี่ย ตอนแรกเชื่อไหม ตอนแรกคิดไงกับในคลิป
ตอนแรกก็ ก็ยังเอ๊ะเกินจริงไปหรือเปล่า
โอ้โห เกินจริงไปหรือเปล่า คนอื่นนะมีคิดอย่างนี้ไหม
เราจะมาเรียนทำไมเรียนไปแล้วไม่รู้
เออ แล้วพอวิเคราะห์เป็นให้กลับไปทำการบ้านคืนหนึ่งเมื่อคืน รู้สึกไงครับ
ก็มันมีหลากหลายที่เราคิดไม่ถึงฮะ
หลายๆคนเดินผ่านบ่อยไหม หลายๆคนเดินผ่านบ่อยไหม เป็นของใกล้ตัวปะ แล้วขายได้ใน ebay กำไรกี่เท่า
ดีครับ
สี่ห้าเท่า บางคนกี่เท่า
สิบ
สิบเท่า แล้วของใกล้ตัวปะ หาง่ายปะ นะฮะ หาของใกล้ตัวดีที่สุดปะ ของใกล้ตัวต้นทุนเป็นไง
ราคาถูกฮะ
หาง่าย ลูกค้าถามตอบได้ไหม
ได้
อืม นั่นคือข้อดีนะครับ สรุปแล้ว โอเคไหมฮะ พอวิเคราะห์สินค้าเป็นไอเดียความ ไอเดียความคิดนี้เป็นไงบ้าง
ก็สร้างรายได้ได้เลย
คิดว่าได้นะแต่ต้องทำนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอ้า ทำรูปเร็ว ชอบไม่ชอบ
ชอบมาก
พี่นก
ชอบมาก เมื่อก่อนหนึ่งชั่วโมงได้กี่ เออไม่เอาที่พี่เล่าอ่ะ ที่พี่เล่าอ่ะ วันหนึ่งอ่ะรูปทำยังไงกี่กี่ชั่วโมง
โอ้พี่เพราะว่าที่ที่ร้านพี่จะเป็นคนทำรูปเองไง
อือฮึ
ก็นั่งทำตั้งแต่งานประจำเลิกอ่ะยันตีหนึ่งตีสองอ่ะ
กี่โมงเริ่มตั้งแต่เริ่ม
ประมาณเอ่อภาพสินค้าภาพสินค้ามันจะมีหลายมุมใช่ไหมอาจารย์
ตั้งแต่เริ่มทุ่มหนึ่งป่ะ
ถ่าย ทุ่มหนึ่งอ่ะประมาณทุ่มหนึ่งอะถึงประมาณตีสองอ่ะ
ถึง ตีสอง กี่รูปครับได้กี่รูป
ทำได้สินค้าได้ประมาณยี่สิบนี่ก็เยอะละ
ยี่สิบก็เยอะแล้ว
ยี่สิบยี่สิบ
พอทำรูปเร็ว เมื่อกี้พี่พูดเอง คิดว่าจะเหลือกี่ชั่วโมงครับ
โอ้ยสิบนาทีแล้วตัดเงินเดือนเด็กอีก
<laughs> โหดอะ โหดอะ ตัดเงินเดือนเด็กด้วย แล้วคนอื่นนะ happy ป่ะ ทำรูปเร็ว
ดีครับ
happy ครับ
ก็ต้องกลับไปทวนนะฮะ ต้องกลับไปทวนนะ
ใช่ครับ
กลยุทธ์การเอาใจลูกค้า ถามว่ายากไหม
ดี
เอาไม่ยากครับ
แล้วถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนซื้อของอ่ะ คุณเจอคนขายทำอย่างเงี้ย คุณรู้สึกไงคนขายคนเนี้ย
ประทับใจ
ตัดใจ
ประทับใจอยากซื้ออีก
รับใหญ่ซื้ออีก คนขายคนนี้เป็นแบบมือโปรไหม ดูแลลูกค้าเป็นไงครับ
เอาใจใส่ดี
เอาใจใส่ดีเออบางคนที่มีพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยเอามาประยุกต์ได้ไหม
ครับ
ได้
ได้ได้
ได้ แล้วลูกค้ารู้สึกไง
พึงพอใจครับ
ผลการตอบรับเป็นไง
ดีครับมีกลับมาซื้อซ้ำ
ดีครับ
แล้วก็ดูแลลูกค้ารวดเร็วดีป่ะ
ใช่
ครับ
ใช่
ถูกป่ะ ใช่ป่ะ นะครับ อืมการลงขายนี่วิธีการลงขายนี่ครบนะ ทุกเมนูคุยกันหมดนะ
ใช่ครับ
ไล่กันครบนะครับ เอ่อถามว่าอ่าต้องถามคนนี้วันเวลาหมวดหมู่ keyword พี่ว่าสำคัญไหม
สำคัญมาก
ตอนแรกพี่ยังยกตัวอย่างเลยใช่ป่ะแต่ของเราขายแบบแบบแบบยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ใช่ป่ะแต่พอเข้าใจนี้มันใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะซึ่งซึ่งคนอื่นก็รับฟังด้วยนะครับว่าเวลาสำคัญป่ะ
ใช่
สำคัญมากถูกไหมครับนะฮะ ถามสั้นๆ คอร์สนี้ก็เก็บเท่ากรุงเทพแบบ สองพันแปดสิบ ขอถามง่ายๆถามว่าถ้ารู้ว่ามาเรียนวันวันกว่าๆเนี่ยคิดว่ามูลค่า คือเก็บเท่านี้แหละแต่อยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็กล้าจ่าย ให้เท่าไหร่
เอ่อประเมินราคาดูนะ ให้หกพันเลย
ดังๆหน่อยนะ
ผมให้ ผมให้หมื่นหนึ่ง
โอ้
หกพันครับ
เท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่ความคิดเลยนะแปด
อืม
อืมสักหมื่นก็ได้
ให้หมื่น หกพัน
ประมาณหก
หกพัน
ห้าพันครับ
ห้าพัน
แปดพัน
แปดพัน
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า มีมีห้าร้อยด้วย ยังไม่มียี่สิบบาทหนึ่งมันเก็บสองพันแปดสิบก็เก็บสองพันแปดสิบแหละแต่ก็บางปีก็เพิ่มขึ้นร้อยสองร้อยแล้วแต่ปีนะครับนะฮะก็เก็บเท่านี้ก็ก็เก็บเท่านี้แหละแต่อยากรู้ว่ามูลค่าของเราเนี่ยมันมันมากกว่าที่จ่ายไปปะ
อ๋อมาครับ
ถูกป่ะมันมากกว่าที่จ่ายไปป่ะรู้สึกความคุ้มนะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มครับคุ้ม
คิดว่า สองพัน นี่คืนทุนได้สักเร็วขึ้นไหม สองพัน ที่จ่ายไปนี้น่าจะคืนทุนได้ไหม
เดือนเดียว
แป๊บเดียว
โอ้ยเดือนเดียวมันโดน limit อยู่ มันโดน limit อยู่ <laughs> มันต้องสามเดือนเพราะช่วง
สามเดือน
limit ยังกำไรไม่มีใช่ไหมครับแต่ถ้าหลุด
ใช่
limit แล้วก็ประมาณ
โอเคเลยล่ะ
โอเคเลยนะฮะโอเคนะ happy ไหม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ